บอกว่าชุดแพทย์ของเราเนี่ยนะครับมันจะไปเยอะมากแล้วมันออกแทบทุกเดือน
อืม อืม
อย่างเนี้ยผมเพิ่งกลับจากจังหวัดตราด
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าไปปัตตานี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่นั่นเนี่ยเขามีให้เลือกมา
อืม
ว่ามัน จังหวัดเพชรบุรี
อืม
ผมก็บอกว่าโอ้โหผมเอาเลย
นะใกล้ๆแค่นี้เอง
<laughs> ผมขอเลยหมอมีหลายคนบอกผมขอเพชรบุรีใกล้
เออ เออหมู
สบาย
สบาย
ขับรถไปเองด้วย
เผลอๆเดี๋ยว
จากนู้น
อ่ะ
ก็ ถึงแล้ว
อ่ะ
อ๋อถึงแล้วโอเคโอเคโอเค
สบายดิเออ
สะพายกระเป๋าลงกระเป๋าหนักด้วย
ครับอ่ะคนไข้อยู่ไหนอ่ะ
ไหนไปนอนกันตรงไหนอันดับแรกไปนอนกันตรงไหนก่อน
อ่า อ๋ออ๋อ
หมอเดินเท้าครับเดินเท้า อ่ะ บ่น
บ่นแล้วฮะเริ่มบ่นแล้วเออชะอำไปทางไหนเนี่ย
<laughs> บ่น เฮ้ยผมบ่นไปเรื่อยนะครับมาต่อยผมบ่นแบบบ่นไปเรื่อยเลยบ่นกับตัวเองนี่แหละ
เออเริ่มบ่นแล้วเหรอ เออเออเออ เออเออ
แล้วก็ยังไม่ถึงสักทีร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
จนมีคนรำคาญนั่นแหละ
เออเออมีคนรำคาญคนรำคาญคือ
จนก็เป็นคนในหน่วย
ทหาร อ๋อเป็นคนในหน่วย
ซึ่งโอ้อายุอาวุโสมากเลย
อาวุโสท่านอาวุโสกว่าแล้วท่านแก่แล้ว
แก่แล้วแก่แล้วครับ ก็มาคุยกับเราเราเดินทางบอกว่าเหนื่อยไหมหมอโอ้เหนื่อยดิครับ
เขาบอก เออ เออ
เหนื่อยยังไงล่ะครับเขาบอกว่าหมอรู้ไหมว่าทางที่หมอมาวันนี้ ดีแล้ว
เออ นี่ดีโอ้โห
โอ้โห อารมณ์ไหนเลยพี่อย่างนี้เรียกว่าดี
เออ ขอโทษครับลุงเอาสมองส่วนไหนคิดครับแน่
เอาสมองคิดหรือเปล่าครับ
นี่
ดีแล้วดียังไงเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าหมอรู้ไหมว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ทางมันแย่กว่านี้แล้วหมอลองมองภาพกลับไปแล้วกันว่านี่คือมีการพัฒนาแล้วเรายังเหนื่อยขนาดนี้
นี่ว่าดีแล้ว เอสิบกับวีมันจะแยกขนาดไหนคิดเอาเอง
ขนาดไหนหมอคิดเอาเอง เคยมีคนมาก่อนหมอนะ
อืม
แล้วไม่บ่นสักคำ ไม่มีคำบ่นเลย
อืม
จริงเหรอ
อืม
ใคร เขาตั้งใจเขาอยากรู้แล้วว่าเป็นใครเขาก็บอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไง
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมันคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมันคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
มาลัยรัตน์อายุ 12 ปี พ่อตายแม่เป็นอัมพาต อาศัยอยู่ในยุ้งข้าวของเพื่อนบ้านตำบลหัวดง ห่างไกลความเจริญ เธอตัดสินใจเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือ เธอไม่อยากให้แม่ตาย เด็กหญิงที่สิ้นหวัง ส่งกระดาษแผ่นเดียว ที่ไม่มีซอง ไม่ได้จ่าหน้า และไม่มีสแตมป์ ความหวัง เลือนลางลงทุกที แล้ววันหนึ่งก็มีจดหมายตอบกลับ จดหมาย จากในหลวง และข้อความในนั้น ทำให้เธอต้องจดจำไปตลอดชีวิต พ่อ มองเห็นเราเสมอ